เราไปขายอยู่ร้าน
นายอะหยังก่อน เจ้าของสวน
นายอนันต์ครับ
อนันต์ นามสกุล
มีโสภาครับ
มีโสภา บ้านเลขที่
47 ครับ
47 บ้าน
บ้านนาเมืองไทยครับ
นาเมืองไทย ตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรเนาะ พื้นที่ปลูกบักเงาะ
เงาะครับ ปลากล้วย
แล้วอีกอย่างอีก
โอ้ ขอบคุณค่ะ น้ำยัง
ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียน
ครับ ทุเรียน
เงาะทุเรียน โอ้
ว่าฮอดร่องครับ
จักไร่คะ ประมาณจักไร่ทั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 10
ป๊าด วิวสวยมากนะดอยนี่เนาะ มันคล้ายๆ แบบพาโนรามาวิวเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ สุดยอดมากเลย
ทำจุดกางเต็นท์ได้นะ
โอ้ สวยมากเลย แล้วเงาะสวยมาก เป็นแบบแข็งดีบ่ ร่อนดีบ่
ครับ ร่อนดีครับ
อ๋อ โอ้ แล้วให้ระบบน้ำนำ เออ ได้น้ำมาแต่ใดนี่
น้ำไอ้ภูเขาครับ
น้ำภูเขา อ๋อ
เปิดมื้อเช้ามันเบิดเลยพี่
เอามีหยังให้ส้มแน่ นำแน่นี่ พาไปส้มแน่ นอกจากเงาะแล้วมีอะไรอีก เงาะนี่จะแก่สักเดือนไหน
มังคุดอยู่ร่องแล้ว มังคุด
สิงหา สิ้นเดือนนี้บ่
ครับ
เฮ้ย เหรอ เอา สงสัยเราต้องได้มาอีกแล้วมั้งดอยนี่
สิ้นเดือนนี่เหรอพี่ หนูว่ามันได้เหรอ
แม่นอยู่ แม่นอยู่บ่
โอ้ บ่ทันได้ได้ดอกค่ะ
เออ แม่นบ่ ถ้าเก่าประมาณ
แต่เก่าก็
แต่เป็นในแป๊บเดียวเนาะ อาทิตย์หนึ่งเหลือง อาทิตย์หนึ่งก็
โอ้ สวยมากนะคะ นี่เมื่อกี้มันเป็นหุบลงมาเลย
อันนี้ขึ้นในมันบ่
มันเป็นหุบลงมาเลย
สามหน่วยแล้ว
โอ้ สามหน่วยแล้วบ่โดน
มื้อเช้านี่เห็นมีทุเรียนนำเด้ อยู่แถวใดทุเรียน เออ เดี๋ยว
นี่ต้นนึงครับนี่ทุเรียน
เอา ที่ว่าเป็นหมากแล้วนะ
ทุเรียนอยู่ข้างล่างครับ
อยู่ข้างล่างบ่ อ๋อ ทุเรียนหลายปานใดคะ ทุเรียนเยอะไหม
20 กว่าต้น
20 กว่าต้น แต่เป็นเกือบหมดแล้วเนาะ ติดเกือบทุกต้นแล้วเนาะ
ยังครับ ติด เพิ่งติดสี่ห้าต้นนี่ครับ
อ๋อ หมอนทองแม่นบ่
ครับ หมอนทองกับหลงลับแล
อ๋อ หลงมีหลงนำพร้อม โอ้ เงาะนี่จักต้น เงาะทั้งหมดจักต้น
150 ครับ
150 ทุเรียน 20 กว่า แล้วอย่างอื่นล่ะ มีหยังอีกบ่ ที่อันนี้ก็สิเป็นพวก อันนี้ อันนี้หยังนะ
มีแต่
กล้วย แล้วก็อะไรนี่
มังคุดแล้วก็
ลองกอง
ลองกองครับ
ลองกอง อ๋อ มังคุด มังคุดก็มี มังคุดเยอะบ่
บ่ครับ
อ๋อ
มังคุดเป็นหน่วยนะครับ
โอ้ แสดงว่าแกแบบ
สวนผลไม้ภาคตะวันออก เขาจะใช้ระบบน้ำแบบนี้
ทั้งอากาศทั้งน้ำมัน
ปลูกได้จักปีละคะนี่
10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ นี่ ปีที่แล้วได้ผลผลิตหลายปานใดบ่เงาะ
กายนี่ได้อยู่ประมาณ 8-9 ตันครับ
อ๋อ ขายกิโลละ
ส่ง 30 ครับ
อ๋อ 30 บาท โอ้ 8-9 ตัน เอาคำนวณดูสิ 8-9 ตัน ได้เงินเท่าไหร่
9 ตัน
270,000 กิโลละเท่าไหร่นะ
30
270,000 300,000
โอ้ ลงทุนหลายปานใดบัดนี้ ลงทุน กดว่า ค่าน้ำ ค่าปุ๋ย ค่าดูแลรักษา
บ่ได้ลงทุนครับ
ตัดหญ้า เอ้า ปุ๋ยบ่ได้ใส่ติ
บ่ ค่าน้ำบ่ลงทุนครับ
อ๋อ
น้ำประปาบ่
อ๋อ แล้วก็ค่าปุ๋ยค่าหยัง
ครับ มีแต่ค่า
ค่าปุ๋ย ค่าตัดหญ้า
ลงทุนแต่ท่อนะ
สิหมดประมาณเท่าใดต้นทุน
ลงทุนท่อตัวเดียว
ต้นทุนปีที่แล้วอะค่ะ ค่าเก็บเกี่ยว ค่าหยังสินะ ตัดแต่ง ใส่ปุ๋ยดูแลนี่สิ
เฮ็ดเองครับ
สิหมดหลายปานใด
บ่ถึงหมื่นหรอกครับ
บ่ถึงหมื่น โอ้ย นี่ฉันจอย <laughs> กำไรล้วน
ระบบน้ำเท่าใดคะนี่
อ๋อ เราเฮ็ดแต่ลงทุนที่แรก
แต่ว่าช่วงแรกๆ
แต่มันดกมากเลยนะนี่
ระบบน้ำ 20,000 เนาะ
ได้ตอนบ่ครับ ตอนขายบ่
เออ ได้เฮ็ดพันธุ์ขายบ่ มาแม่คุณชูเกียรติ <laughs> ตัวขยาย
จักต้นคะนี่
150 เออ 150 ต้น
ระยะเท่าไหร่ 8 8 คูณ 8
8 คูณ 8
8 คูณ 8 25 ต้น
เวลาเก็บบ่ได้จ้างคนงานเก็บบ่ หรือเก็บเอง
6 ไร่
ก็เป็นไอ้สั่ง คนสั่งหลายก็ได้จ้าง
อ๋อ แล้วค่าเก็บคือคิดยังไง
ไอ้ค่าแรงรายวันเหรอครับ
อ๋อ รายวัน วันละ 300 นี่วะ อ๋อ
อัตราส่วนการจ้างนี่หลายปานใดคะ ถ้าจ้างจืมจังซี่นะ ก็ 3-4 หมื่นบ่
จ้าง
เฉพาะจ้างเก็บนี่ บ่ถึงหรอวะ
จ้างเก็บบ่ถึง
หลักพันเนี่ยเนาะ
หลัก
2-3 พันนะครับ
อ๋อ
นอกนั้นมีแต่เฮ็ดเอง
แต่คิดเบิ่งบ่ เอาค่าลงทุนตีให้ว่าบ่เกิน 30,000 จอย
เพราะว่ามัน
ค่าปุ๋ยแม่นบ่ ค่าปุ๋ย ค่าตัดหญ้า ค่าน้ำมัน ค่าเก็บเกี่ยว ตัด
สองสอบ
ตัดแต่งกิ่ง
สามเที่ย
30,000 ได้ 200,000 กว่า
6 ไร่
โอ้ กำไร อ๋อ มีค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันสูบน้ำเขา
ได้ 9 ตัน ก็ได้ละ ไร่หนึ่งก็ได้
โห ตันกว่า ดูวิวสวนเขา
ประมาณตัน 5 เนาะ ไร่หนึ่ง
ครับ แต่ว่าปีนี้มันจะดกกว่าปีกายครับ คือว่า
ดกเนาะ
อาจจะถึง 2 ตัน
ดกมากเลย
ต่อไร่เนาะ
อาจจะถึง 10 กว่าตันอยู่
ทุเรียน เออ ทุเรียนปีที่แล้วขายได้บ่ ได้ขายบ่ทุเรียน
กำลังเปลี่ยนในปีนี้ครับ
อ๋อ สิขายกิโลจักบาท ทุเรียนอ่ะ
ปีนี้จองมาแล้ว
เอ้า
จองลูกไปแล้ว
เอ้า เฮาสิมาจองกินนำอยู่แหม
เดี๋ยวได้ชิมเนี่ยเนาะ
เออ
บ่รู้ว่าจะ
สุดยอดมาก
บ่รู้ว่าเจ้าของจักสิได้ชิมบ่ได้ชิม
เอาเป็นยังไงไหนวางหั่น
ลูกค้าจองไปแล้ว
โอ้ย โอ้ จองไว้ให้นำแหน่เด้อ จอย สิได้มาชิมนำ
เราไปขายกันเนี่ย
เงาะนี่เยอะอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะต้องมาชิม
ถามว่ารับนี่ก็คือพี่ตัดเป็นพวงเหรอคะ หรือว่าร่อนๆ เอาเวลาตัด
ไอ้ส่วนมากมีแต่เก็บไปเลยครับ
เป็นหน่วยเนาะ
ครับ เก็บเป็นหน่วยเลยครับ